กลุ่ม True นะคะ โดย True ปลูกปัญญารวมไปถึงสมาคมโฆษณาแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ ร่วมจัดพิธีการประกวดรอบชิงชนะเลิศ โครงการประกวดภาพยนตร์โฆษณาเพื่อสังคม ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ 18 True Young Producers Award 2022 ในหัวข้อโลกพัง Young เปลี่ยน และทุนการศึกษานะคะ รวมมูลค่ากว่า 400,000 บาท ซึ่งโครงการนี้ค่ะ เปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาระดับอุดมศึกษาทุกชั้นปีนะคะ มาเข้าร่วมประกวดผลงานภาพยนตร์โฆษณาเพื่อสังคม ในรูปแบบของคลิปวิดีโอภาพยนตร์โฆษณา ความยาวไม่เกิน 50 วินาทีค่ะ แชร์ลงบนแพลตฟอร์ม TikTok นะคะนำเสนอเรื่องราวปัญหาต่างๆในสังคมแบบสร้างสรรค์ พลิกวิกฤตให้เป็นพลังบวกเพื่อสร้างแรงบันดาลใจค่ะโดยงานนี้ค่ะก็ได้รับเกียรติจากคุณประพันธ์พงษ์มากนวลนะคะ รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรม องค์กรเพื่อสังคมบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน มาร่วมงานแล้วก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้ง 11 ทีมนะครับผลงานของน้องๆเนี่ยประทับใจคณะกรรมการเป็นอย่างมากนะครับ ก็หวังว่า คลิปของวิดีโอของน้องเนี่ยที่จะไปเผยแพร่ทางสื่อออนไลน์ ทั้งไม่ว่าของ TikTok เองหรือสื่อต่างๆของทาง True เองเนี่ยก็จะได้เห็นถึงไอเดียของน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆที่ได้รับชมเนี่ยก็จะได้รับทราบ แล้วก็ เป็นการเชิญชวนให้ร่วมกันที่จะ ทราบแนวคิดว่าโลกพัง Young เปลี่ยนนะครับผมเป็นปีที่ 18 แล้วที่ True Young Producer Award ซึ่งภายใต้หัวข้อโลกพัง Young เปลี่ยน และปีนี้เองก็เป็นที่พิเศษคือเราใช้แพลตฟอร์มของ TikTok นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่เข้าถึงกับกลุ่มคนเยาวชน ผลงานของน้องๆทั้ง 11 ทีมก็ประทับใจนะครับ แล้วก็เห็นไอเดียต่างๆ แล้วก็มุมมองในการที่จะนำเสนอปัญหาต่างๆ ที่ของน้องๆออกไปสู่สังคมนะครับและแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยนะครับขอชื่นชมของน้องๆผลงานทั้ง 11 ทีมครับผม
โดยปีนี้นะคะก็มีนิสิตนักศึกษาให้ความสนใจส่งผลงานเข้าประกวดทั้งหมด 463 ทีมค่ะ จากสถาบันการศึกษาทุกภูมิภาคทั่วประเทศ เฟ้นหาคัดเลือกนะคะ จนเหลือเพียงแค่ 11 ทีมสุดท้าย ก่อนจะประกาศผลรางวัลดังนี้ค่ะ ด้านทีมที่คว้ารางวัลชนะเลิศภาพยนตร์โฆษณายอดเยี่ยมนะคะ ได้แก่ทีมแมวพี่มีหรือเปล่า จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา แถมยังพ่วงด้วยรางวัล Popular Vote ไปครองอีกค่ะ
ทุกคนคิดเหมือนกันปะว่าประเทศไทยอ่ะชอบมีความเข้าใจอะไรผิดๆ ดูดิ คนขับรถบนฟุตบาท ป้า
อ้าวฟิว
โอ้ย
ขอโทษค่ะป้า
โอ้ย เอ๊ะทำไมเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเนี่ย
ขอโทษค่ะป้า แต่นี่มันทางเท้านะคะป้า
ที่ตรงนี้ฉันขายมานานแล้วนะ
แต่นี่มันทางเท้าไงคะป้า ป้าได้ฟังที่หนูอธิบายไหมคะ
เด็กอะไรเนี่ยเถียงข้ามไม่ตกฟากเลย
เห็นปะอธิบายก็หาว่าเถียง มีอีกหลายอย่างเลย ที่คิดว่ามันเป็นความถูกต้อง แต่จริงๆแล้วมันก็แค่ความเคยชินอะ มาเปลี่ยนความเคยชินให้เป็นความถูกต้องดีกว่าปะ
ด้วยโจทย์ของปีนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นการแปลความหมายนะครับว่าไอ้ความหมายที่ว่าโลกพังแล้วคนรุ่นใหม่ ยังสามารถจะมาเปลี่ยนกันได้เนี่ยมันคืออะไร ก็ได้เห็นความหลากหลายในการแปลความหมายตรงนั้นนะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจที่เป็นพลังของคนรุ่นใหม่ที่เขาพยายามจะสื่อสารให้กับสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของ รางวัลที่1เนี่ย ผมว่าเขามีความกล้าในการที่จะ พูดถึงประเด็นปัญหาอย่างชัดเจน แล้วในเวลาเดียวกันผมก็รู้สึกได้ว่าเขามีวิธีการที่จะ ส่งข้อความสื่อสารให้รู้สึกว่าคนได้คิดอะครับ ว่าไอ้ความผิดถูกความเคยชินกับความถูกต้องมันคืออะไร ในส่วนของการที่มันเป็น แพลตฟอร์ม TikTok เนี่ย ผมว่าสิ่งที่น่าสนใจคือหนึ่งมันเป็นแพลตฟอร์มซึ่ง คนรุ่นนี้เขาคุ้นเคยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องรู้อะครับว่าทำแบบไหนบน TikTok แล้วถึงจะคนจะได้ติดตามใช่ไหมครับ และในเวลาเดียวกันสุดท้ายก็คือว่า ด้วยกำหนดระยะเวลาของมันน่ะ มันก็เป็นตัวเร่งที่ทำให้การสื่อสารต้องกระชับ แล้วก็ตรงประเด็นที่สุด ซึ่งผมว่ามันก็เป็นโจทย์ที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นโจทย์ที่ดีสำหรับการสื่อสารในวันนี้ครับ
จริงๆต้องบอกว่าพวกเราไม่ได้คิดว่าจะเข้ามาจนได้ที่หนึ่งขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการที่เห็นถึงคอนเซปต์ของพวกเราอะค่ะที่พัฒนาคลิปออกมาเพื่อที่จะให้ทุกๆคนได้ดูแล้วก็เปลี่ยนโลกไปพร้อมๆกัน
การเข้ามาร่วมในโครงการค่ะได้อะไรกลับไปบ้างยังไงบ้าง
อย่างแรกเลยนะคะ คือได้ความภาคภูมิใจค่ะ เพราะว่าพวกหนูก็คืออย่างที่บอกว่าไม่ได้คิดเลยว่าจะได้ รางวัลถึงขนาดนี้ แล้วก็ได้ประสบการณ์ได้ความรู้ละค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกคณะกรรมการให้คำแนะนำแต่ละรอบดีมากๆ จนทำให้พวกหนูได้รางวัลก็พูดได้ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ